สมาคมโรงแรมไทยเผย ครึ่งปีหลังนี้ลูกค้าจีนมีแนวโน้มหดตัว หลังผู้ประกอบการกว่า ห้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์คาดว่าจำนวนจะลดลงเมื่อเทียบครึ่งปีแรก โดยเฉพาะเกือบหนึ่งในสี่มองว่าลดลงเกิน สิบห้าเปอร์เซ็นต์ส่วนลูกค้าไทยเองก็ถูกประเมิน คาดว่าจะลดลงเช่นกันกว่า สี่สิบสามเปอร์เซ็นต์สาเหตุหลักมาจากความกังวลด้านความปลอดภัย และค่าใช้จ่ายในไทยสูงกว่าประเทศคู่แข่ง ขณะที่ลูกค้าต่างชาติที่มีโอกาสเพิ่มขึ้น กลับเป็นกลุ่มตลาดระยะไกล อย่างยุโรปและสหรัฐที่นิยมพักโรงแรมระดับสี่ดาว ในภาคเหนือและภาคใต้ ดัชนีความเชื่อมั่นเดือนสิงหาคม ระบุอัตราการเข้าพักเฉลี่ยอยู่ที่ หกสิบสองเปอร์เซ็นต์เพิ่มขึ้นจากเดือนก่อน ตามแรงหนุนของฤดูการท่องเที่ยว และการแข่งขันกีฬาระดับโลกในไทย สมาคมโรงแรมไทยจึงเรียกร้องรัฐเร่งเดินหน้ามาตรการกระตุ้นท่องเที่ยว สร้างความเชื่อมั่นด้านความปลอดภัย เพื่อรักษาภาพลักษณ์และดึงดูดนักท่องเที่ยวคุณภาพในอนาคต
ติดตามต่อ กดค้นหา พิมพ์คำว่า WRN